สวัสดีครับเพื่อน เพื่อนทุกคนนะครับนะ ที่เลี้ยงวัวนะครับ หรือ ท่านที่สนใจนะในวิถีชีวิตเกี่ยวกับ การเกษตรการเลี้ยงวัวนะครับ วันนี้นะครับพาทุกท่านนะมารับชมกับบรรยากาศ การเลี้ยงวัวในช่วงบ่ายนะครับ ตอนนี้ก็ประมาณเกือบบ่ายโมงแล้วครับเมื่อกี้เพิ่งเอาวัวไป กินน้ำนะครับ ก็สำหรับวัวของผมก็จะ เลี้ยงโดยการล่ามนะครับ ก็คือการล่ามเชือกไว้แบบนี้นะครับ ก็เลี้ยงง่ายๆเลยนะ ซึ่งการเลี้ยงแบบนี้ก็จะเหมาะกับการมีพื้นที่ ประมาณ10ไร่ขึ้นไปนะแล้วก็วัวจำนวนไม่เยอะมากนะครับ แล้วก็คนสามารถไปทำงานได้นะครับ ก็จะปล่อยแบบนี้เลยไม่ได้ ไล่เขาเรียกอะไรนะ ไม่ใช่เลี้ยงแบบไล่ต้อนไปกินนะครับนะ ก็คือเช้า ประมาณ9 โมงนะเราก็ล่ามตั้งแต่เช้าเลย9 โมงประมาณ9 โมงนะครับ กินที่เดียวนะครับนะผูก จนถึงเที่ยงนะครับแล้วก็ปล่อยไปกินน้ำนะ หลังจากกินน้ำแล้วก็ตอนบ่ายก็ผูกอีกครั้งหนึ่งนะ ก็ประมาณช่วงเย็นนะครับประมาณ4 โมงเย็นเนี่ย เราก็จะปล่อย ให้เขากินแบบอิสระนะครับเราก็จะผูกแล้วผูกเชือกปล่อยเชือกนะครับ แล้วเราก็จะตามดูนะช่วงนั้นนะประมาณสักประมาณชั่วโมงหนึ่ง นะครับ ให้เขาเดินกิน จนอิ่มนะครับ แล้วก็ไล่ตอนเขาคอกนะครับก็วิธีการเลี้ยงแบบนี้ก็ บางคนก็อาจจะใช้นะบางคนก็อาจจะไม่ได้ทำแบบนี้นะครับ บางคน เลี้ยง ต้อนฝูงก็วันละ 4-5 ชั่วโมงเงี้ยครับ นะ เอาออกสายๆหน่อยนะอย่างเช่นบางคนก็เอาออกประมาณ 4-5 โมงเช้าเลยนะหรือตอนบ่ายเลยก็มีนะครับ โดยไล่ต้อนไปด้วยนะให้มันกินจนอิ่มนะครับประมาณ 4-5 ชั่วโมง แล้วก็ไล่เข้าคอกทีเดียวนะครับ ก็สำหรับวันนี้ครับพามาดูวัวแล้วก็จะมาดู แหล่งอาหารนะครับ ซึ่ง ผมได้ มีงบน้อยนะมีงบน้อยแล้วก็ ไม่ได้ปลูกหญ้าไว้เยอะนะแต่ว่าก็ทำสร้างแหล่งอาหารให้เขานะครับ โดย เรา ไปหาหญ้าพวกหญ้าขนเนี่ยครับตามข้างทางมานะบริเวณนี้ก็จะมีหญ้าให้วัวที่กินได้ก็มีลูซี่นะครับ ที่ขึ้นเองตามธรรมชาตินะครับมีลูซี่มีหญ้าขน ก็ดีกว่าเราไม่คิดจะทำอะไรเลยเนาะทีแรกเราก็รู้สึกอยาก ปลูกหญ้าเหมือนกันแต่ว่า แต่ว่าก็ไม่ได้ปลูกนะเพราะมันเป็นพื้นที่ที่เห็นนี่เป็นพื้นที่ของชาวบ้านนะครับ ถ้าเราจะปลูกก็ต้องเช่านะครับ ก็ปีนี้ก็คิดว่า อาจจะเช่าลองถามเขาดูเหมือนกันนะสักไร่สองไร่นะเผื่อจะได้ ลองปลูกหญ้าพวกหญ้านาย หญ้าไนท์นะครับดูนะพวกแพงโกล่าพวกหญ้าไนท์นะ แต่ระหว่างที่ยังไม่ปลูกเราก็จะมาสร้างนี่ครับ ปลูกทีละเล็กทีละน้อยก็ยังดีนะเป็นแหล่งอาหารของเขานะแต่ตอนนี้ผมยังไม่ให้วัวเดินเข้ามาแค่ริมนะ ก็คือปลูกเป็นตัวอย่างเฉยๆเป็น ขยายพันธุ์ก่อนให้มันเลื้อยไปเรื่อยอะไรแบบนี้นะจากจุดเล็กๆตรงนี้นะครับ ในช่วงหน้าฝนที่ผ่านมานะครับ ตอนที่ฝนตกชุกๆเนี่ยช่วงนี้ก็จะเป็นตรงโคลนเลยตรงนี้จะเป็นโคลนนะ บริเวณนี้เป็นโคลนเลยเห็นไหม นะครับก็เลยเอาพวกหญ้าขนมาปักไว้ ซึ่งก็เขียวดีนะครับเขียวงามดีเหมือนกัน ตอนนี้น่าจะถึงจะเป็นหน้าแล้งครับแต่ว่าก็ ฝนก็ตกอยู่บ่อย นะครับ ถือว่าเป็นความโชคดีในหน้าแล้งของปีนี้ นะครับที่ยังมีฝนตกมานะทำให้วัวเนี่ยไม่ได้ ลำบากการกินมากนักนะครับนี่ครับเป็นหญ้าขนนะ หญ้าขนนี่ผมก็ชอบเหมือนกันนะครับ วัวกินดีมากนะครับ ก็พาทุกคนมาชมการสร้างอาหาร โดยการปลูกทีละเล็กทีละน้อยไปก่อนนะตามงบประมาณของเรา แต่ว่าต้นเดือนนะผมจะทำแปลงนะครับ อีก 2-3 วันนะสิ้นเดือนนะเงินออกเนี่ยเดี๋ยวจะซื้อหญ้าไนท์นะเขาเรียกว่าหญ้าไนท์นะครับ เรียกว่าจะซื้อเป็นแพงโกล่านะแต่ศึกษาไปมาเอาหญ้าไนท์ดีกว่า ผมก็ทำการขุดมือเนี่ยแหละครับเอาจอบขุดนะทำแปลงสาธิตเล็กๆก่อน นะครับ เอาจะซื้อหญ้าไนท์มาสัก10 กิโลนะครับมาทดลองปลูกนะครับ เป็นการ ทดลองปลูกว่าหญ้าของเราเนี่ยมันเหมาะกับพื้นที่ของเราหรือไม่นะครับ ก็พอดีเห็นหญ้าตอนนี้ที่ปลูกไว้ประมาณ2 เดือนที่แล้วนะ ก็ยังเขียวงามเลยทีเดียวนะ ก็การปลูกหญ้าก็เป็นสิ่งสำคัญมากนะทุกคนสำหรับการเลี้ยงวัวนะ ก็ศึกษาดีๆแล้วกันนะครับสำหรับผู้ใหม่ก็ดี นะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอฝากไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะครับ ก็คลิปใหม่คลิปหน้าเนาะ พบกันใหม่ครับ สวัสดีครับ